Aṭṭhaṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน ภาพนี้คือพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์งดงาม เรืองฤทธิ์ทุกประการ และรายการเราก็ขอแนะนำพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เคารพบูชาด้วยพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความศรัทธาในพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระองค์นี้ชุดนี้จะบอกว่าได้รับได้พบได้เจอ ได้บูชามาโดยปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหลายวันก่อนผมได้ฝันเห็นพระท่านบอกว่าจะมอบพระให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่ไหว้พระสวดมนต์ ให้เธอนั่นแหละ ให้เธอนั่นแหละ พูดแบบนี้ 3 ครั้งครับ แล้วก็ได้มาดังในความฝันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ องค์นี้ พิมพ์นี้แบบนี้ ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์ หลายท่านถามผมมา ตอบให้แล้วนะครับ ผมมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เมตตาศักดิ์สิทธิ์ เคยกราบนำพวงมาลัยไปกราบขอพร ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เมื่อครั้งผมยังเป็นเด็กๆนั้น คุณพ่อผม คุณพ่อสวัสดิ์ ได้เคารพบูชาและพาผมมาที่วัดระฆังโฆสิตาราม ขนลุกขนชัน ปลื้มปีติ เป็นสิริมงคลมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่นแหละครับ เดินทางทั่วประเทศ เดินทางทำธุรกิจการงาน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ มีแต่แคล้วคลาดปลอดภัย มาตลอดทุกครั้งไปครับ เรื่องนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหลายๆ ท่านที่บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังมานะครับ พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ปาฏิหาริย์มากๆ องค์นี้ องค์นี้แบบนี้ พุทธคุณ 108 ชัดเจนที่สุด พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ไม่ว่าใครได้บูชาแล้ว ต้องมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อย เป็นที่กล่าวขวัญกันมาจนถึงทุกวันนี้ สะสมเป็นสิริมงคล บูชาติดตัว เป็นสิริเป็นมงคล บูชาไว้ที่รถก็ดี บูชาไว้ที่บ้านก็ดี บูชายังสำนักงาน ดีว่า เรียกว่าดีและสุดยอด เรียกว่าดีและสุดยอด โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว
ได้เสด็จลงมาประจำอยู่อย่างทิศตะวันออก ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าววิรุฬหก จงเสด็จลงมาประจำอยู่ทางทิศใต้
ขนลุกขนชัน ประทับใจในวัดสวย วัดศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริเป็นมงคล โอ้โห สวยงามทีเดียว ความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ เป็นที่ทราบกันมา ยาวนานในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ เรียกว่าตั้งใจตั้งนะโมสามจบบูชา ด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็เป็นสิริมงคลเกิดขึ้น เกิดขึ้นแน่นอน
Buddhavasanā dhammavasanā saṅghavasanā. Buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā.
ปาฏิหาริย์ก็เป็นสิริมงคลเกิดขึ้น เกิดขึ้นแน่นอน พระผง พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยอดนิยม หลายท่านค้นหา หลายท่านมีแล้ว หลายท่านต้องบอกว่าอยากได้ อยากได้ อยากพบ อยากเจอ เป็นสิริ เป็นมงคลครับ ใครๆ ก็อยากมีครับ หลายท่านผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ต่างประจักษ์กับตัวเองมามากมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ ปลอดภัยและศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวทั่วไทยจริงๆ ของจริงของแท้ของแท้ครับ <laughs> นี่แหละครับ วิธีเป็นสิริเป็นมงคล มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรานะครับ โชคดีร่ำรวยสมความปรารถนา ตามคำอธิษฐานของท่านอย่างแน่นอน สาธุ สาธุ นะครับ แน่นอนนะครับ บิ๊กแอ๊ดทำบ่อยจริงๆ นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆ ครับ แม่ดีจริงๆ ดีจริงๆ ฝากไว้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย สมความปรารถนานะครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ทุกท่าน เรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่พลาดครับ นำมาฝากทุกท่านนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับ ต้องขอมาลาโทษจริงๆ ไม่มีสคริปต์ครับ พูดจากใจออกมา ก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อๆ ไป วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ